อย่างไรก็ตามครับ พิธีมอบเงินวันนี้ ก็เป็นเรื่องสำหรับวันนี้จะจ่ายสองล้านก่อน ส่วนทีมในไทย
ผู้แทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณราเชลได้ผลธัญญาผู้นั่นเป็นสามทีมที่ตกมาจาก ไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับมาอีกนะครับก็มาถึงคิวของ บี บี ซี ยู เอฟ ซี ครับซึ่งเพิ่งจะแถลงข่าวไป ในช่วงแรกนะครับนี่คือ สิบแปด สโมสรในยามยองยูไนเต็ดครับตามกันไปเลยครับ และสโมสรก็ทำผลงานในช่วงท้ายได้ยอดเยี่ยมนะครับโดยพา ทีมนะฮะ แล้วก็มาถึงชัยนาท เอฟ ซี ครับ ขอแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้กับทุกสโมสรนะครับได้